สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันนะครับ จะมีรายการใดบ้างนั้น ติดตามได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่มีดปรปกติวัดสร้างเอง ขนาดสาลิกา ใบ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ยาวรวมประมาณ สาม นิ้ว ตอกลายเสมาเต็มใบ แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง โค้ดพัดหกหก ด้านฝักทำจากไม้พยุง แม่สามกษัตริย์ยกคิ้ว ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณสวยงามเข้มขลัง ซึ่งมีชุดนี้นี่ ทำออกมาเพียงแค่ ห้าสิบเล่มเท่านั้นนะครับ แต่ที่มองหาอยู่ก็ทดสอบมาได้นะครับ ส่วนรายการก็จะเป็น มีดใบขนาด สองจุดห้า นิ้ว ยาวรวมประมาณ ห้า นิ้ว ตอกลายเสมาเต็มใบ แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง ตอกโค้ดพัดหกหก ด้านฝักทำจากไม้สลาลังเก่าอายุเกือบร้อยปีเลยนะครับ แม้สามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเข้มขลัง แต่ที่มองหาอยู่ ก็ทักทายมาได้นะครับ ส่วนในรายการก็จะเป็น มีดวาระปกติวัดสร้างเองใบขนาด สาม นิ้ว ยาวรวมประมาณ หก นิ้ว ตอกลายเสมาเต็มใบ แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ตอกโค้ดพัดหก ด้านละฝักทำจากไม้ประดู่แดงมาได้ของฉันลังเก่า มาวันนี้จะสร้างน้อยนะครับ แม้สามกษัตริย์ยกคิ้ว สาม นิ้วด้ามตัดแบบนี้ ท่านที่มองหาอยู่ ก็ทดสอบมาได้นะครับ ส่วนรายการก็จะเป็น มีดวาระพิเศษ รุ่นพยัคฆ์บารมี ใบขนาด ห้า นิ้ว ยาวรวมประมาณ สิบ นิ้ว ตอกลายเสือเพ่น แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง ตอกโค้ดตัวมิ เล่มนี้นี่หมายเลข เจ็ดหนึ่งสาม ด้ามตัดแบบนี้สร้างประมาณ หนึ่งพัน เล่ม แต่สร้างจริงๆไม่ถึงนะครับ ได้ประมาณ แปดร้อย เล่ม เนื่องจาก จะไม่เสร็จทันเลิกนะครับ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ ด้านละฝักทำจากไม้สลาลังเก่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ที่เหล่าบรรดาลูกศิษย์ได้พากันไปขนย้ายมาเพื่อสร้างรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้ผมก็ได้คุยกับน้องที่ไปขนย้ายมานะครับ ก็บอกว่าเป็นไม้สลาลังเก่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจริงๆเลยนะครับ ซึ่งหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยปลุกเสกให้อย่างเข้มขลังนะครับ แล้วก็ยังได้เข้าวิธีปลุกเสกอีกหลายวาระด้วยกันนะครับ วัตถุประสงค์ หลวงพ่อท่านดำริให้สร้างมีดชุดนี้ขึ้นมา โดยมอบหมายให้พระผู้สนองงานและก็กรรมการวัดดำเนินการจัดสร้างมีดชุดนี้ขึ้นมา เพื่อนำปัจจัยไปสร้างกำแพงรอบวัดไทยถาวร ที่หลวงพ่อ อุปถัมภ์อยู่นะครับ ซึ่งก็ได้ปัจจัยในการไปสร้าง กำแพง จำนวนกว่า หกแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ เจตนาการสร้างดีปลูกเสกดีวิธีเข้มขลัง สร้างน้อยหายากนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นมีดวาระปกติวัดสร้างเอง ใบขนาด เจ็ด นิ้ว ยาวรวมประมาณ สิบสอง นิ้ว ตอกลายหน้าเกี้ยว แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ เป็นหน้าเกี้ยวมหาอุด ลายตอก ช่างธนัชชัย สุดยอดเอกลักษณ์ด้วยความสวยงาม หน้าเกี้ยวเคราอุ ตอกโค้ดพัดร้อย หน้าเกี้ยวเคราอุแบบนี้จะหายากเลยนะครับ ด้านละฝักทำจากไม้สลาลังเก่า อายุเกือบร้อยปีเลยนะครับ นานๆทีจะมีเข้ามาช่างธนัชชัยไม่ตอกมีด มาส่งวัดแล้วนะครับ ดังนั้นนี่ อนาคตเนี่ย เล่นหากันแน่นอนนะครับ แล้วก็ราคายิ่งแต่จะสูงขึ้นนะครับ เล่มนี้นี่แบ่งปันในราคาพิเศษเลยนะครับ แต่ที่มองหาอยู่ก็ทักถามมาได้นะครับ ส่วนรายการก็จะเป็นมีดวาระปกติวัดสร้างเองเช่นกันนะครับ ใบขนาด เจ็ด นิ้ว ยาวรวมประมาณ สิบสอง นิ้ว ตอกลายน่องสิง แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ลายน่องสิงของช่างธนัชชัย จะมีน้อยนะครับ เพราะว่าช่างธนัชชัยเนี่ย ท่านจะตอกหน้าเกี้ยวได้สวยงามก็เลยตอกแต่หน้าเกี้ยวเลยนะครับ ดังนั้นน่องสิงนี่ของช่างธนัชชัยเนี่ยก็สวยงามไม่แพ้กัน แต่กลายเป็นของหายากไปแล้วนะครับ ตอกโค้ดพัดร้อยนะครับ เป็นมีดที่ออกปีหกสี่ ชัดเจนเลยครับ ใบสวยวิ้งวิ้งเลยนะครับ ด้ามเป็นกระดูก ส่วนฝักเนี่ยเป็นไม้สลาหลังเก่า อายุเกือบร้อยปีเลยนะครับ ราคาขยับแล้วนะครับเพราะว่าของหายากมากๆแล้วตอนนี้ แต่ที่มองหาอยู่นะครับราคาแบ่งปันก็ทักถามมาได้นะครับ ส่วนรายการก็จะเป็นมีดวาระปกติวัดสร้างเองเช่นกันนะครับ เดี๋ยวจากนี้ก็จะเป็นนะครับมีด ใบขนาดเจ็ดนิ้ว ยาวรวมประมาณสิบสองนิ้ว ตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ เป็นหน้าเกี้ยวคราวอุ มหาอุดนะครับ ลายต่อวันนี้ หน้าเกี้ยวคราวอุเนี่ยจะหายากหน่อยนะครับ ต่อโค้ดพัดร้อย นะครับ ด้ามกระดูกฝักไม้สลาลังเก่าอายุเกือบเกือบร้อยปีนะครับ เจ็ดนิ้ว ช่างธนชัยเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้นะครับปัจจุบันเนี่ย ด้ามไม้ฝักไม้ก็ว่าหายากแล้ว ดังนั้นนี่ด้ามกระดูกฝักไม้ก็ยิ่งจะหายากไปใหญ่เลยนะครับ ดังนั้นนี่ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับราคาแบ่งปัน อย่าปล่อยให้ราคาไปไกลกว่านี้นะครับ อย่าศรัทธาตอนพระแพงนะครับ แต่ที่มองหาอยู่ก็ทักษะมาได้ นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จ เนื้อชานหมาก ร้อยปี ทีนี้ก็จะเป็นนะครับพระสมเด็จเนื้อชานหมาก รุ่นสองนะครับ รุ่นแรกนี้สร้างปีหกหนึ่งนี่ถือว่าเป็นรุ่นสองนะครับ เป็นสมเด็จชานหมากร้อยปีนะครับมวลสารเนี่ยก็จะมีเนื้อชานหมากแล้วก็มวลสาร เก่าๆเยอะแยะมากมายนะครับ โดยเฉพาะมวลสารเก่าจากรุ่นแรกนะครับก็ได้นำมาผสมเป็นจำนวน มากเลยนะครับ กดพิมพ์ออกมาได้สวยงามนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นเม็ดยาทองเหลืองนะครับแล้วก็ ฝังด้วย สิงสาริกางาแกะนะครับ เลี่ยมวินเทจ เก็บผิวอย่างดีนะครับ พระสวยกล่องเดิมแบบนี้ ราคาแบ่งปัน ใต้ที่มองหาอยู่ก็ทักษะมาได้ นะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็น ลูกอม รุ่น เลื่อนยศ รวยรวยนะครับ เป็นวัตถุมงคลวัดสร้างเอง ฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบหนึ่งร้อยปี ออกปีหกสี่นะครับ ขนาดของลูกอมเนี่ย รอบวงเนี่ยประมาณสองเซนติเมตรนะครับ เห็นนี้ก็จะเป็นเนื้อว่านหินเหล็กน้ำพีนะครับ ผสมมวลสาร หลายอย่างนะครับ เป็นแบบก้นครกนั่นเองนะครับ แต่ ผสมออกมาแล้วก็ กระแสของ เนื้อมวลสารเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ รวมการสร้างเนี่ย ห้าพัน ลูกนะครับ ทุกลูกเนี่ยจะมีโค้ดมีหมายเลข กำกับทุกลูกเลยนะครับ บรรจุในกล่อง สวยงาม มากๆเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเรานำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ลูกละสามร้อยนะครับ สองลูกห้าร้อยพร้อมส่ง นะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับแต่ที่มองหาอยู่นะครับ มีเข้ามาไม่เยอะนะครับ ก็ ทักถามมาได้ นะครับ ต้องมีแบบนี้เลย ถึงจะเรียกว่าเด็ด อย่าลืมนะครับ เรามีนัดกันทุกอาทิตย์ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไลฟ์สดผ่าน YouTube ช่องนี้เลยนะครับ พบกับวัตถุมงคลเยอะแยะมากมายในราคาแบ่งปัน แล้วก็ของแจกของแถมมากมาย มีเกมให้เล่นด้วย อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทางร้านของเรา ยังมีมีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง ปีลึกๆหายากๆที่นิยม ให้เพื่อนได้เช่าหาบูชากันนะครับ รวมทั้งมีดวาระปกติวัดสร้างเอง ปีลึกๆ รวมถึงปีใหม่ๆ ทางร้านของเราก็มีให้เช่าบูชาเช่นกันนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ เพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับ แล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกทุกคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน